เดี๋ยวน้ำอยู่หนูนู้
น้ำอยู่เดือดนู้น
มันจะมี
โอ้เก้าปี
<laughs>
กลางก้าวเบ้
ใหญ่ตั้งกัน
ว่าไว้
อ๋อนี่เบอร์สุดยอดเลยนี่เบอร์
เฮ้ยกันกับอีบ้านว่าทำไมมันเหลือ
เดี๋ยว
มันตันโอ้ตันแล้ว
โอ้ตัน นี่ตัน
ตันไหม
ตัน
ตัน
ถ้าตันไม่ใช่
ไม่จ่าย
ตันไม่จ่าย
ต้องเดินทางนู้น
ต้องเดินออกมาทางนู้นเลย
ตัน
โอ้
ต่างเก้าเลย
ทางนี้มันหลอดได้
ทางนี้นะ
อ๋อ
มันหลอด
มันโหลด
เหมือนตั้มหนังนอนเลยนะ
นี่ทางนี้
ความ
กว้างไหมแบบลุง กว้างไหม
วางอยู่
ไปเข้าไปเลยดิ
กว้างนะเข้าไปแล้วได้ไหม
เข้าได้ไหมจัด
ได้ นี่น้ำนี่หลงทางนี้
นี่โหลดโหลดทีนี้
<laughs> พอดีแล้วมาก็รีป่าเดินปักเดียวดิ
โอ้ช่างมาทีนี้ หมดเลยมันโง่ช่าง
โอ้นี่กูสั่งบนด้วยกันนี่
โอ้มากินมาติดทั่ว จริง
ไม่
ไม่แต่วันนี้เราจะ
ไม่ติดเชื่อมันเป็นชุด
ติดมี่ไหมละมี่
นี่นู่นใช่นู่นแต่มันเย็บเลย
มี่ไหมนะ
น่าจะเป็นติดมี
เออจะเป็น
หน้าปลา
ไอ้นู่นมันบลืนนะนั่นมันบลืน
นี่
โอ้นี่ตินอะไร
นี่อันนี้น้ำออกนี่น้ำแห้งกัน
มันเอาต่างนี้
มีอ่ะปลาก็ไม่เหนแล้วบ้าง
มันหน้าปลามันเป็น
ได้มันติด
ขึ้นต่างนี้วะ
นี่ปลานี่กุ้งกุ้งกุ้งกูติดกุ้งนี่กุ้งเอาจุ๊บไป
น้ำตรงนี้ตัวอยู่ในนี่นะ ยกอยู่นี่นะนี่
อ๋อต่างนี้น้ำเยอะ
อะไร
อ๋อไม่ค่ะมารุงอะ
อะไรออกต่าง
ไม่มีน้ำมันแต่ว่าน้ำมาต่างเดียวกันนั่นแหละต่างสายต่างเหมือนกันเลยนี่แต่ละ
เดินขึ้นต่างคนนี้ เออต่างเดียวเลย
นี่เวอร์จากที่โดนมันไม่อยู่นะ
มันเลยไม่
นี่โดน
ไม่มีกุ้งกัน
แต่ว่าหน้าเป็นโคลนมารุงก็จะลงไปเลยก่อนนะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นนะ
ไม่
ไม่เป็นนะ
ดู
โอ้นี่มันแบบนี้นี่มาทางนี้จริงเด้อ
เออมาทางนี้น้ำแห้ง
ไม่จ่ายไม่ถึงรอยตีนนะ
ก็เหมือนอะไรกันแล้วมันจะมีไว้
ไม่เจ็บ
ไม่เดินไม่ได้กันแต่ว่ามันลื่นถ้าลูกเด็กมาระวังมันคือลื่น โอ้
มันเลือนเนี่ยมาดูทางนี้เลย
โอ้ใช่มันหลุดละเลยนะ
มัน
ดูทางนี้นะแก
เดินต่างต่าง
กากไม่ต้องไปเลยเพราะว่าต่างนู้นตันมันเดินไม่ได้ไหมลงตรงน้ำไม่ได้
มัน
เนี่ยในน้ำมันตรงนี้
ไปแล้วลงเลยมาต่างเดียวนะ
เออต่างเดียว
ถ้าว่าช่วยอย่างจริงตกไปตรงเรือต่างน้ำไป มาจากต่างนู้นเลย
มัน
แต่ว่ามันจะโคลนนั่นแหละ
โคลน
โคลน
กดเป็น
นี่กูคงจะไอ้ตัวที่นี่ มันเดี๋ยวมันตั้มนี่มา
มันน่ากินบางทีมันไม่
นี่ว่ามันน่ากินมาข้าวมากินปลาเนาะบะหมี่ปลาเนาะ
มันเข้าเลยตั้มมันนี่นะ
ปลาได้ป่ะลุง
ยกได้แบบนั้น
โลกปลาได้
ปลาดุก
เออลำยกหน่อย
ปลาดุกเหรอ
ไม่เป็นอ่ะ
มันด้วยตั้ม
นั่นตัวหนึ่งเรามันปลาดุกกัน ลูกปลาอะไรอันปลาโจรเนี่ย
โจร
ปลาโจรเออไหวกลาง
ไม่รู้ไอ้กลางนะ
ไอ้กลางถ้าไอ้นี่ เป็นไรกันเนี่ย
นั่นเลยไอ้กลางอ้างไหน
ตั้งเด็กเลย
อ้างไหนไอ้กลาง
อืมไป
ไม่ไหวเลย